สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีทอสี่เขาสองเอื้อ ที่แบบเขาหนาติดฟืมเด้อค่ะย้ำที่แบบเขาหนาติดฟืมค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เหยียบไม้1กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอเหยียบไม้2กับ3ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอเหยียบไม้1กับ3ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอเหยียบไม้2กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอเหยียบไม้1กับ2ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอเหยียบไม้3กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอเหยียบไม้1กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอเหยียบไม้2กับ3ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอเหยียบไม้1กับ3ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอเหยียบไม้2กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอเหยียบไม้1กับ2ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอเหยียบไม้3กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอเหยียบไม้1กับ4ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอเหยียบไม้3กับ2ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทออันนี้ก็ได้ครบจบดอกหนึ่งพอดีเด้อค่ะ